สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปากี Little Fat Lady Channel ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ นักเวท vampires และสิ่งพิลึกกึกกืออื่นๆค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับบ้านนี้นะคะ อีกสัก part หนึ่งนะคะ ก็เรื่องราวก็วุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับ part นี้ปากี้จะให้นะคะ อ่าเลื่อนอายุกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเป่าเค้กแอนเดลีนนะคะ ให้กลายเป็นวัย อ่าวัยชายนะคะ วัยเด็กนะส่วนอูโก้นะคะก็จะให้เป็น toddler ส่วนอ่าอลิซาเบธนะคะที่เพิ่งเกิดเมื่อประมาณสอง part ที่แล้วก็จะยังให้นะคะเป็นอ่า baby ต่อไป นะคะ warp ทำไมที่น่ารักมากเลยนะคะ เราจะเอาไปไว้บนโต๊ะดีกว่า ก็ทำความสะอาดเดี๋ยวให้ มามาอ่าคนอื่นมาทำความสะอาดนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป่าเป่าตรงนี้ได้ไหมติดเก้าอี้ไหม เราจะ add นะคะเป็น add birthday candle นะคะนี่ เค้กน่ารักมากเลยนะคะจากคุณโมนินะคะเจ้าเดิมเจ้าเก่า อู้นะคะตอนนี้น้องหลับอยู่เลยอ่ะน้องหิวข้าวด้วยพอดีเลย นะคะ ยังไงต้องปล่อยให้น้องตื่นก่อนดีกว่าแต่ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสี่ใช่ไหม จะออกไปดื่มเลือดใครได้ไหมทันไหมเล่า นะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ลองดูก่อนนะว่าจะดื่มเลือดใครได้มั่งไหมคะสี่ตีสี่เนี่ยไม่รู้มีใครมาหรือเปล่า แต่มันเงียบมากเลยนะเมืองเนี่ย นะคะ อาจจะกินถุงเลือดไปก่อนนะถุงพลาสมาไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อนุสาวรีย์ของ นะคะท่านหวาด ใครๆก็เข้าใจนะคะว่าจะเป็นท่านทวดของท่านหวาดใช่ไหมจริงๆแล้วนะคะความลับเนี่ยเมื่อกี้จะบอกให้นะคะที่จริงแล้วก็คือท่านหวาดเองนั่นแหละเพราะท่านหวาดนะคะไม่มีวันตายเพราะว่าท่านหวาดเป็นอะไรคะเป็น vampires นั่นเองอ่ะเด็กหญิงตื่นแล้วว่าไงแอเดลิน แอเดลินปวดกากาหรออ๋อน้องเอาน้องโยเยน้องตื่นนะคะ อ่ะดูสิยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเป่าเลยนะคะเป่ากันสองคนว้ายถ้าน้องปวดอึใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะทำการอ่ะ อะไรเอ่ยแอนเดลีนคือ อ่ากากาใส่อ่าแพมเพิร์สนะคะ เดี๋ยวเราจะอุ้มแอนเดลีนแล้วก็ลงมาเป่านะคะเป่าตรงนี้ นะคะโอเคนางแพ้ท้องนะคะ อ่า help โลอ๋อนี่นะคะสามารถ help นี่ เราจะเป่ากันสองคนแม่ลูกค่ะเพราะว่า นั่นแหละ เสร็จยังเอ่ย ask for food เลยเหรอหนูหิวข้าวใช่ไหมลูก โอเคเดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะทำการเลื่อนอายุเลยค่ะ จะได้ไล่ๆกันมานะ โยเยใหญ่เลยเดี๋ยวแม่มาดูนะลูก ดูเดินสิ น่ากลัวมากเปปเปอร์ เปปเปอร์น่ากลัวมากทุกคน ทุกคนกลัวเปปเปอร์ไหมเมื่อกี้แอบกลัวนิดนึง นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็
Oh, Kimbo?
นี่ทุกคนมาดูกันเร็วเป่าแล้ว
Uziborna! Zetrus!
ไอ้หยาเอาลูกไปไหนเอ่ย เอาอยู่ที่เดิม ตอนนี้นะคะ ก็กลายเป็นวัยเด็กแล้วไหม นี่นะคะแอดเดลีนนะคะ ตอนนี้ก็ age up แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรา อันนี้นะคะก็จะเป็นค่าที่เราแบบได้มาเนาะ หลังจากที่เราพัฒนา อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับ trait เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ โซเชียลได้ตั้งสองนะ เพราะว่าเกิดจากตอนเด็กๆก็น่าจะมีแบบ อ่า เกี่ยวกับนิสัยนะคะ ตั้งแต่เด็ก skill ตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ส่งผลมาถึงช่วงวัยเด็กด้วยนะคะ ตั้งแต่ตอนวัยคลานมาถึงวัยเด็กนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนิสัยที่เราจะเลือกนะคะ ให้แอนเดลีนเป็นอะไรดี นะคะจะมีแอบมี trait อ่า แอบมี trait อ่า เป็นเกี่ยวกับ mod trait ของเมื่อกี้ด้วยนะ แต่เมื่อกี้จะพยายามเลือกเป็น loner ไหม คือแบบเป็นคนเหงาอย่างนี้ได้ไหม เพราะว่าเกิดจากการที่แบบว่าท่านเขาไม่นี่เลยอ่ะ ไม่สนใจเลยอ่ะ ท่านหลอดอ่ะ ท่านอาหวานนะคะ เราจะให้น้องเป็นคนขี้เหงาไหม เป็นแบบ เป็น loner ดีกว่านะ เป็นพี่คนโตที่โดนแย่งความรักไปอย่างนี้เหรอ เป็น loner นะคะ ส่วน aspiration ปักกี้อยากให้น้องแบบ อะไรเด่นเอ่ย ที่อยากรู้จังว่าอะไรเด่น อยากให้ทำเป็นงานศิลปะดีไหมคะ เป็น creativity ดีกว่า เป็นเกี่ยวกับศิลปะนะคะ โอเค โอ้
Yes.
โอเคนะคะ นี่
Harsha.
เดี๋ยวนะคะ ปักกี้จังไม่อยากให้เห็นหน้าน้องนะ เดี๋ยวปักกี้จะทำการแปลงร่างน้องนะคะ กันเลยดีกว่า นะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะปักกี้ก็ทำการปรับลุคนะคะแอเดลีนแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาน้องกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ปักกี้ก็อยากให้มันเป็นคงความเป็น creepy ไว้นะคะ ก็คือความแบบ เศร้าๆหม่นหมองประคองอารมณ์นะคะ แบบนี้แต่น้องก็ดูน่ารักใช่ไหมคะมันน่ารักไม่น่ารักยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวชุดกันดีกว่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ชุดแรกนะคะก็จะเป็นชุดนักเรียนปักกี้อยากให้เป็นชุดนักเรียนไว้แบบนี้นะคะ โทนเป็นดำขาวเป็นสีหม่นหม่นหม่นหมองแบบนี้นะคะ ชุดนะคะทั่วไปชุดที่สองเป็นวันพีซค่ะมีโบด้านหลังแบบนี้ด้วยนะคะ ชุด formal นะคะ หรือว่าชุดเป็นทางการก็จะเป็นชุดนี้นะคะ มีด้านบนเป็นลายค้างคาวนะคะ เล็กน้อยให้บ่งบอกถึงความเป็นแวมไพร์ของตัวเองด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นชุดกีฬานะคะ ซึ่งเป็นชุดที่เมื่อกี้โหลดมามันเหมือนเป็นชุดพละโรงเรียนแบบนี้นะคะ ชุดต่อมาเป็นชุดนอนค่ะ อ่าชุดปาร์ตี้นะคะ ก็จะมีความเหมือนกับชุดทางการไปเลยนะคะ ชุดนักอันนี้เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ ชุดนักเรียนเป็นแบบว่าว่ายน้ำโรงเรียนแบบนี้ ชุดหน้าร้อนนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นเอี้ยมกางเกงบ้างนะคะ ก็เพิ่มความ มุ้งมิ้งของน้องขึ้นมานิดนึงนะคะ จะได้ไม่ดูเศร้าจนเกินไป ชุดสุดท้ายนะคะ เป็นชุดหน้าหนาวแบบนี้น่ารักนะคะ ก็ใส่บูทขึ้นมาเลยนะคะ นี่โอเคค่ะ ตอนนี้แอเดลินก็ปรับลุคไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Oh, Tinquil.
Jabi Nobi.
Buddha.
Sure.
ตอนนี้นะคะปักกี้ก็นะคะเดี๋ยวจะทำการปรับแอเดลินไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราปักกี้จะทำให้อูโก้
Uh, Nobu.
Ooh, Spinor.
โตมานะคะเป็นวัย toddler นะคะ
Uh,
ก็ตามๆกันมานะคะ
Gibadao.
ยกเว้นน้องอลิซาเบธของเรานะคะ ที่จะยังให้เป็น baby อยู่นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวให้ คุยกันก่อนคุยกันก่อน
K Moose?
นะคะ
La Bain Trip
ตอนนี้น้องหิวนะคะ โอเคเดี๋ยวน้องไปกินอันนี้กินเค้กนะคะ
Trip.
ตอนแรกแม่จะกินด้วยแต่ว่าแม่น่าจะไม่เหมาะนะคะ
Espina. Arabe.
Tanoba, Doror, Lasara.
โอเค เดี๋ยวเราต้องซื้อแพ็คนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ พลาสมาแพ็คเนี่ยหมดแล้วนะคะ นี่เราสามารถสั่งซื้อได้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ที่ Vampire Secret นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อพลาสมาแพ็คนะคะ ตังเรามีอยู่เนาะนะคะ ซื้อมาไว้สักสิบห้าถุงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแบ่งกันท่านหวานนะคะ ว่าตอนนี้กระหายมากเลย แล้วก็ตอนกลางวันแล้วนะคะ พลังเราก็จะไม่สามารถไป นะคะ ไปดูดเลือดได้นั่นเองนะคะ
You.
<sighs>
ก็คุยกับลูกสาวนะคะ แต่ลูกสาวโตแล้ว
Meshka! Arishabor! Funo!
กินเราขึ้นนิดเดียวเองอ่ะทุกคน
Yabasane! Shipney,
อาจจะต้องแบบ
Kuknafish. Muji,
ทำ
Peachy.
ข้าวต้มพลาสมาแพ็คหรือเปล่านะคะ มันก็เพิ่มดีเหมือนกันนะ นะคะเป็นข้าวต้มนะคะอ่ะสัก สี่ที่
Uh, Camus Flamon. Zetrus!
ตอนนี้เดี๋ยวให้ขึ้นไปนอนนะคะ ตอนนี้โยเยมากเลยนะคะ แมรี่ก็เลี้ยงเลี้ยงลูกเราเก่งมากๆเลย เลี้ยงเก่งจังเลยนะ เลี้ยงเด็กเนี่ย ปักกี้จะให้
Oh, so so.
มาตรงนี้นะคะ น้องหิวนมเหรอ พอดีเลย
Jorm.
นะคะโอเค
Jesuel.
เดี๋ยวเรามา age up กันดีกว่าค่ะ หลังจากที่โบฮิลดาดูให้แล้วเนาะ โอเค ได้ไหม น้องยังโยเยอยู่เหรอ
Uh, Sarful?
โบฮิลดาขวางทาง
Beanie.
ตอนนี้ก็นี่นะคะ ลูกคนที่สี่กำลังจะมาแล้วนะ นะคะ ยังไงดีโบฮิลดา <laughs> ไปถักถัก knitting รอแล้วนะ นี่นะคะ นี่ ได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้เราลองดูนะ
Hirosh. Revuda.
ตอนนี้แบบว่าเด็กสองคนนะคะ มันก็จะสับสนนิดนึง โอ๊ยเปลี่ยนพร้อมกันอย่างเงี้ยเหรอ
Yatafel. Oh, Balanev.
โอ้ยฮิวด้าบั๊กอีกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามานะคะ
Yatafel.
ปรับเลยนะตรงนี้ Age up เลยค่ะ โอเค มาแล้ว อูโก
Oh, Slofa, Slofa.
้ นี่นะคะ ตอนนี้อูโก้ก็กลายเป็นนะคะเด็กวัยคลานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกที่ใส่ตอนอ่าแอดเดลีนเนี่ยจะเป็น independent ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นคนที่ทำอะไรได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ไหมนะคะ อ๋อ ให้เป็นติดแม่ไหมหรือว่าจะเป็นไม่น่าเป็น angelic นะคะ <laughs> แต่ว่าน้องน่ารักมากเลยอ่ะ เอายังไงดี อ่าคลิงกี้ก็คือเป็นคนที่ติดแม่มากเลยค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะได้รับความรักตลอดเวลาเลยนะคะ ส่วนชาร์เมอร์ก็จะเป็นคนที่ชอบ social life อะค่ะ ชอบแบบคุยกับคนแปลกหน้า <laughs> อย่างนี้นะคะ แล้วก็ชอบที่จะกาอาจะพูดคุยกับคนอื่นนะคะ อันนี้เป็นคนชอบสงสัย อ๋อ เป็น silly ไหมจะตลกไหมอะ skill อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะคะ เป็น silly นะ เป็นเด็ก เป็นเด็กแบบว่า <laughs> ตลกนะคะ ชอบแบบตลกโปกฮาตลอดเวลาไหมเออได้นะคะ โอเค นี่น่ารักไหมโอ้นะคะ
Yabby Zarsala. Oyanim.
นี่
Nopsa. Nopsa. Oh, oh, oh.
โอ้น่ารักจังเลย
Oh, Divine.
เด็กลูกลูกอ่าน่ารักอ่ะ ชอบนะคะ เป็นเด็กผู้ชายบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวปักกี้ทำการเปลี่ยนน้องอีกทีกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าหน้าตาของอูโก้จะเป็นยังไงนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ น้องก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวปักกี้ปรับอีกนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ โอเค ไปลุยกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้อูโก้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มาดูหน้าตากันก่อนเลยนะคะ หล่อเหลาเอาการใช้หูแหลมด้วยนะนะคะ เมื่อกี้ก็ทำให้ดูเป็นแวมไพร์นั่นแหละนะคะ อันนี้คือชุดธรรมดาเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นชุดอยู่บ้านนะคะ ก็ดูเป็นคุณหนูอยู่บ้านนะ เหมาะกับคฤหาสน์ท่านท่านเขาหน่อยนะคะ ชุด formal นะคะ ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ก็เป็นสูทนะ หูกระต่ายน่ารักนะคะ ชุดนอนค่ะ ก็จะเป็นชุดเหมือนชุดเด็กนะคะ ชุดนอนแบบนี้นะคะ ก็เป็น texture แบบไหมพรมแบบนี้หน่อยนะคะ ดูนอนหลับสบายดีเนาะนะชุดปาร์ตี้นะคะ ก็จะเหมือนชุด formal ค่ะ อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เป็นชุดหน้าร้อน ตัวนี้เป็นเอี๊ยมนะคะ น่ารักดี ปักกี้ชอบสีนี้จังเลยนะคะ แล้วก็เป็นชุดหน้าหนาวชุดนี้นะคะ เป็นกบน้อยนะคะ แบบนี้เป็นย้อนยุคหน่อยนะคะ วินเทจหน่อยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คืออูโก้ของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับครอบครัวนะคะ ของเปปเปอร์และท่านหวาดนะคะ ก็แอนเดลีนก็โตแล้วนะคะกำลังจะขึ้นไปนอนแล้วนะคะ เมื่อกี้ได้ทำการปรับห้องนะคะ ก็ให้มีเตียงสองเตียงไว้ตรงนี้นะคะ เป็น standby ไว้ก่อนรอนะคะ อ่า สำหรับ ลูกที่จะโตขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเปลว่างนะ ก็ นะคะ แล้วก็รู้อยู่แก่ใจค่ะว่าลูกของเปปเปอร์ตอนนี้ท้องป่องแล้วนะ ตอนนี้ ก็ เอ๊ะ <laughs> เหมือนแบบโทรมานะคะ นี่นะคะ โอ้นี่ to feed เหรอ ขอเลือด ลองขอเลือดแมรี่กินไหม แมรี่ แมรี่ขอกินเลือดหน่อยได้ไหม ขอแบบดีๆนะคะ เพราะไหนๆก็ นะคะ ตรงนี้เลย permission on drink ได้ไหมเอ่ย นะคะ ขอได้ไหม ถ้าขอดีๆไม่ให้กินนี่จะต้องแบบ
Fella
ไหนลองซิ
Uh-huh. Hoo Harpin.
ให้ด้วย นี่นะคะ
Oh!
เพราะตอนนี้แบบหิวมากจริงๆนะคะ โอ้ดูชุดสิ
Bellafoy. Mm.
ชุดโป๊นิดนึงนะคะ โอ้ตายตายตาย นี่กำลังกินนะคะ โอ้โห เพราะว่าตอนนี้แบบหิวมากๆเลยนะคะ ก็กินประทังไปก่อน เพราะตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบยุ่งๆกับที่บ้านเลยเนาะ แบบไม่ได้ออกไปแบบ นะคะ ออกล่าหาเหยื่อเลยนะคะ ที่ตอนนี้อูโก้ของเราก็วาย
Ah, Bolafoy.
<laughs> อูโก้ก็กำลังเล่นอยู่ข้างหลังนะ นี่ แล้วก็ทำการกินไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห นี่อันนี้ Day Growing Up ก็คือเนี่ยดีใจนะคะ ที่ลูกเราโตแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเช็คปณิธานสักนิดนึงนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ สำหรับการมี offspring นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ทายาทของเรานะคะ เมื่อกี้ต้องไป turn คนอื่นอีกสามคนนะคะ อ่า ไป turn คนอื่นอีกห้าคน ส่วนแบบ train offspring นี้เราก็ยังไม่ได้เรียกคนที่เราสนิทด้วยเลยที่เมื่อ part นู้นนะคะ ที่เมื่อกี้ทายาทของเรานะคะ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ขอดูอันนี้เอริกานะคะ นี่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเลย เดี๋ยวเมื่อกี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเมื่อกี้ต้อง นะคะ ต้องรีบละนะคะ สำหรับ การทำให้เติมเต็มความปณิธานของเรานั่นเองนะคะ
Naya.
นี่อูโก้น่ารักเชียวนะคะ ไปนั่งตรงนี้ด้วย นะคะ เอาเป็นว่านะคะ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็
Renee.
เรามาทำให้เด็กๆนะคะ ก็โตขึ้นแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวนะคะ เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันต่อไปค่ะ ว่าครอบครัวนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ท่านเขาเนี่ย จะ กลับมาคืนดีกับนะคะ กับเปปเปอร์หรือเปล่า แล้วเปปเปอร์จะอะไรยังไงนะคะ ต่อไปก็ ฝากติดตามชมกันเหมือนเดิมค่ะ part นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของปักกี้มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ